สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับเกม Sky Wars ครับ วันนี้เรามากับ Thananyoo คนเดิมไม่เปลี่ยนแปลงครับ ตอนนี้อีกแค่ 20 วิเกมก็จะเริ่มแล้ว เดี๋ยวเราก็เล่นพวกหินคริสตัลไปก่อนครับ เงี้ย เวียน เล่นหิน ส่วนวิธีเล่นเกมนี้ก็ง่ายๆครับเหมือนSky Wars Minecraft ทั่วไป แต่เกมนี้มีการแบบการหาเงินไงหาเงินเนี่ยคอยนี่คอย โอเคเดี๋ยวเรา รอก่อนครับ ตอนนี้ map จะมาแล้ว โอเคผมว่าตอนนี้เดี๋ยวเราอันนี้ก่อน เราต้องขุดเหมืองก่อนครับ ขุดเหมืองขุดเหมือง ไม้ครับไม้ครับตึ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 บ นี่คือความไวของที่ขุดเพชรครับ ถ้าเกิดเป็นที่ขุดธรรมดานี่โอ้โหโคตรช้าเลย ไม่ทันใจวัยรุ่น นี่โอเคผมว่าตอนนี้เดี๋ยวเราขึ้นไปข้างบนก่อนนะปึ๊บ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  โอเคครับ สิ่งต่อไปครับที่เราควรทำครับ หลังจากที่เราแบบขุดของเกาะตัวเองเสร็จแล้วครับ ให้เราต่อไปที่ฐานคนอื่นทันทีครับ หรือถ้าเกิดอยากเล่นแบบ safe safe ให้อยู่ที่ฐานแล้วก็แอบซุกตัวไว้ที่ฐานครับ ส่วนอันนี้เนี่ยผมเล่นเป็นสายบู๊ครับ คือ สายฟาร์มตังนั่นแหละ คือแล้วพอเราขุดของตัวเองเสร็จใช่ไหม ต่อไปหาชาวบ้านแล้วก็ขุดของชาวบ้านไปด้วย ซึ่งตรงกลางเนี่ยคือพวกแร่พวกนี้มันจะเยอะมากครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยแนะนำนะถ้าเกิดเป็นแบบอยากต้องการเงินแบบเงิน แนะนำเลย ถ้าเกิดขุดของบ้านตัวเองเสร็จรีบไปตรงกลางก่อนที่จะมีคนแย่ง ซึ่งผมก็ต้องการเงิน เพราะฉะนั้นผมจะรีบไปก่อนเลย ไปตรงกลางเนี่ย แร่เยอะ ไปเราไปกันดีกว่า อุ้ยต่อไปครับ ตรงกลางแร่เยอะครับ เดี๋ยวไม่เชื่อเดี๋ยวให้ดู ว้าวนี่ขุดไปเจอทองสองก้อนแล้ว แป๊บเดียว ได้ทองมาได้เพชรได้ พงได้เพชรได้อมกตอะไรเนี่ย เต็มไปหมดเลย บอกเลย ขุดอันนี้ดีมากครับ ขุดที่ต้องการเห็นไหมเนี่ยเพชรอีกแล้ว แล้วก็ emerald อีกแล้ว บอกเลยรวยเละถ้าเกิดมาขุดตรงกลางอ่ะ ใครได้ขุดตรงกลางนะ รวย แล้วเทคนิคการขุดตรงกลางคือตรงกลางมันจะพื้นไม่เรียบเหมือนตรงสกายบล็อกใช่ไหม ให้เหลือพื้นที่ไว้ยืนสักหนึ่งตารางบล็อกครับ แล้วก็ขุดไปเลยครับ ขุดหาครับ เสร็จแล้วพอนี้ครับ รีบขึ้นไปเอ้ย แล้วพออย่างนี้ครับ รีบขุดให้มันหมด โอ้ยสวยละ แล้วไงแล้วไงฮะ ชุดกระจอกคิดจะสู้โอ้ยแต่ชุดกระจอกแต่โอ้ยเฮ้ยผมไม่มีบล็อกได้ไงอะ สวยละสวยแล้ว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  ผมมันตายแล้ว ไม่ได้ ผมไม่ยอมเด็ดขาด ผมจะแอบอยู่ตรงนี้ เร็วๆรีบขุดเลย แบบลงหนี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  เออ คือ no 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 ไอ้นี่มันฆ่าผมอ่ะไม่ได้ละ โกรธแล้วนะ แต่จะทำยังไงอ่ะโกรธแล้วก็ไม่มีอะไรดีขึ้นมาเลย ซื้อยาฮิวดีไหมเปลืองตังค์อ่ะ เดี๋ยวค่อยซื้อก็แล้วกัน ผมว่ามันก็ไม่ได้เปลืองตังค์มากนะซื้อยาฮิวไว้ใช้ดีกว่าในราคา600 บาทครับราคาประหยัดทุน แล้วก็เดี๋ยวเก็บตังค์ให้ได้สัก 2,000 ไปซื้อ iron sword ดีกว่าครับมันจะมี damage ที่ค่อนข้างแรงนะ เอ้ยผมว่าเดี๋ยวเราซื้อเป็นอันนี้นะครับ diamond block ดีไหม ผมว่าไม่ต้องก็ได้มันไม่ค่อยจำเป็นอะเปลืองตังค์ ของไหนไม่จำเป็นนี่ผมไม่ใช้เลยนะ อุ้ยเหลือ FC ที่กำลังแอบอยู่บนนี้โอ้โห FC ยอดนักแอบ ของจริงเลย ไม่ได้ดูดิ คือแบบแทบจะมองไม่ออกเลยว่าอันไหนจะเป็นแบบอันที่ FC อยู่ ยอดนักแอบ <laughs> โอเคครับเรารอก่อนคนนี้เขาทำอะไร กระโดดตกลงไปเลย <laughs> สุดท้ายก็ลา สุดท้ายก็ประมาณนี้นะ บอกเลยนะเกมอันนี้เนี่ยถ้าเกิด โอเคครับ ก็ชนะ ได้40 coin ให้กับ player ที่เสมอกัน ผมรวยอยู่แล้วผมมีตังค์เป็นพันนะ ไม่อยากกะโม้อะนะ ปิดเปิดดีกว่าอยากเปิดนะครับ เอาฝนตก เป็นท้องฟ้าตอนมืดอู้สวยงาม ตามท้องตลาดอะ เปิดหน่อย ถึงมันจะดูเกะกะแต่ เปิดไว้ก็สวยดีครับมันก็ดูกระตานตาดี รีบขุดลงไปก่อนเลย ดูดิ ตอนนี้แบบ จากตอนแรกที่ดูเป็นที่ขุด diamond ใช่ไหมตอนนี้เหมือนที่ขุด มรกตไปแล้ว พอแบบปรับให้เป็นตอนกลางคืน <laughs> ผมก็ขุดไปเลยครับ ขุดรอบหนึ่งก็เกาะหนึ่งก็ได้ประมาณ100-200อ่ะเกาะหนึ่งนะ แต่เกาะตรงกลางเดี๋ยวไปดูกันว่าเกาะตรงกลางโดยเฉลี่ยมันให้เงินเราเท่าไหร่ ตืดตืด มาดูกันว่าเกาะตรงกลางมันจะให้เงินเราเท่าไหร่เอ่ย เกาะที่ราคาแพงที่สุด เอาเรื่องจากเพชรโคตรเยอะเลยข้างล่างรีบขุดอันนี้ก็ออกก่อนเลยครั้งแรกผมมีประสบการณ์แล้วว่าถ้าเกิดเราขุดอย่างนั้นเนี่ยมันจะติดหัวแล้วก็ทำให้เราขึ้นไม่ได้เสร็จแล้วเราก็ตายอยู่ข้างในนั้นอ่ะ แต่ครั้งนี้ผมมีประสบการณ์แล้วผมไม่พลาดแน่ ครั้งนี้ผมมีประสบการณ์ ที่เรียนรู้มายาวนานกว่า48 ปี โอเคครับ เราขุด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 ไปครับ นี่ก็เจอมาแล้วก็ขุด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 เนี่ย300แล้วนะเกาะเนี่ย ตอนนี้300แล้วนะ300แล้ว เรียบร้อยครับ เกาะนี้เนี่ยราคาประมาณ300กว่าบาทครับ ประมาณ400อะ แต่มันก็ราคาของเกาะมันก็ไม่แน่นอนนะเพราะแต่ละรอบมันก็ เปลี่ยนอะไรกัน แต่นี้ผมไม่ค่อยเจอพวกเพชรอะไรพวกกดเลยนะอันนี้คือมันยังไม่ใช่แบบ ตอนดวงดีนะมันยังแบบได้เงินตั้ง100 400 500เนี่ย เลยรีบขึ้นไปเลย โอเคครับขุดลงเอ้ย โอเคครับขุดด้านล่างครับ ครับขุดไป เราก็ทำการอันนี้ครับถมถมถม ถมถมถม ถมถมดิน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  เราก็แกล้งทำเป็นว่ามันมีบล็อกอยู่ครับ เฮ้ยพวกนี้เนี่ยไม่ยอมออกมากันเลยนั่นก็เวลาที่ผมจะต้อง ฆ่าเขาด้วยฝีมือตัวเองแล้วสินะ นั่น FC อยู่เกาะนู้นแน่ๆเชื่อผม ผมไปฟาร์มดีกว่าฟาร์มตังจ้ะ อ้าวซวยแล้วไง ไม่ได้ละ ตอนนี้เริ่มไม่ดีแล้วนะ บอกคำเดียวว่าตอนนี้เริ่มไม่ดีละ ปุ๊ รีบลงมาก่อนเลย รีบเดินครับแล้วก็ทำอย่างนี้ครับเป็นสเต็ปลับครับ จะทำให้ โอ้ FC ไม่ได้อยู่เกาะนี้เว้ยเกินคาด เกินคาดแล้วก็เหลือเชื่อมากครับ นั้นตอนนี้เราก็ฟาร์มตังไว้ก่อนครับ วู้ได้ตังมาเพิ่มอีกแล้ว เกาะต่อไป แล้วเกาะที่ FC อยู่คือตรงไหน นั่นแน่ๆเลย ผมว่าใช่ แล้วผมว่าน่าจะใช่เลยแหละ ไม่น่าจะมีอะไรที่ผิดพลาด ผมว่าเกาะคนนู้นชัวร์ เกาะอันนี้ เอ้ย เกาะนี้ปะ ไม่น่าใช่นะผมว่า โอ้ ลาก่อน ขอให้โชคดี ครับต่อไปไปหา FC กันเลยดีกว่า ว่าไง FC เรามาหาแล้วนะ ส่วนเทคนิคการต่อสู้สำหรับคนที่ไม่มีอาวุธนั่นก็คือการที่ เราเนี่ย โอ เคครับ เรียบร้อย ตกไปอีกหนึ่งคน อุ้ยสวยละ อ๋อเขาหายแล้ว โอ้ ชนะแล้ว เย่ เย่ ได้ตังค์ ได้ตังค์อีกแล้วใน FC ได้ตังค์บ่อยเยอะ ผมว่าผมซื้อนี้ดีกว่า ซื้อเป็น อันเนี้ย potion วิ่งเร็วในราคา600 บาท โอเคครับ ผมจะต้องหาบ้าน FC ให้เจอให้ได้ FC เขากบดานดีมากเลย ฟาร์มตังค์ไปเลยครับ ครั้งนี้เนี่ยผมจะเล่นบู๊บ้างดีกว่า เฮ้ย ผมลืมใส่เกราะนะครั้งนี้ผมไม่บู๊ดีกว่า เสี่ยงชีวิตไม่เอา เอาตังค์ดีกว่า เอาตังค์ดีกว่า เอาชีวิตไปเสี่ยงครับ โอ้ my god บอกเลยขุดแร่สบาย ถ้าเกิดมีที่ขุดเพชรเนี่ยแบบขุดแร่สบายมากครับ ไม่ต้องอยู่บนเกาะนานเลยครับ พอขุดเสร็จก็ปุ๊บก็ไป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  แล้วก็ไปฝั่งนู้นกัน ผมจะลาดตระเวนตามเกาะเล็กๆครับ เดี๋ยวผมไปเกาะนู้นก่อนครับ โอเคครับ ผมว่าที่นี่น่าจะมีของดีครับ ลาก่อนครับ ขอบคุณสำหรับเงินนะครับ โอเค คือ น่าจะมีแค่ประมาณนี้แหละ ประมาณนี้ครับสำหรับเกาะนี้ก็ไม่ได้มีอะไรมาก ต่อไป เกาะนี้อาจจะมีสิ่งดีๆก็ได้ครับ ผมว่าน่าจะมีสิ่งดีๆในชีวิตบ้างแหละ สิ่งดีๆ ครับเราก็จะพยายามอยู่ตรงนี้ครับขุดไปครับ เงินทั้งนั้นไหนพวกนี้เงินทั้งนั้น ครับก็ขึ้นไปเหมือนเดิมครับ แล้วก็ตอนนี้เดี๋ยวเราก็จะไปที่ เห็นนั่นไหมเห็นนั่นไหม เห็นแสงไหม ชัวร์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  เดี๋ยวเราจะไป ฆ่าเขากันนะ ไม่รู้ใครนะ แต่ผมจะไปฆ่าเขาก่อน เขาจะต้องเจอผมใช้เทคนิคลับ <laughs> โดนแน่ ครับ เราต่อตัวมาข้างล่างใต้พื้นผิวแล้วครับ เฮ้ยสวยแล้ว พี่แก๊กขุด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 เฮ้ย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 นี่ไงนี่ไงนี่ไงพลังขุดพลังขุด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 อุ้ย เขาตกไปแล้วใช่ไหม ครับเขาน่าจะตกไปแล้วนะ ไปครับ เฮ้ย ขุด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 เฮ้ยสวยแล้วสวยแล้วสวยแล้วมันฟันเลยก็แล้วกัน อุ้ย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 เออ โอ้เลยเนี่ย โถ่เอ้ย ไอ้นี่ เดี๋ยวมันต้องเจอ ดีแน่ ว้าวตาย Let's go ตอนนี้เดี๋ยวเราก็ต้องหาสิ่งดีๆก่อน ครั้งต่อไปเนี่ยผมจะไล่ฆ่าคนที่เป็น คนที่ชอบแอบทั้งหมดเลยครับมาดูกันว่าเราจะทำภารกิจนี้สำเร็จหรือไม่ ใครชอบแอบนะตายหมด <laughs> ยกเว้น FC แต่ผมไม่รู้หรอกคนไหน FC แต่มันน่าจะเป็นเกมที่สนุกน่าดู ดูจากอันนี้ก็รู้แล้ว ไอ้นี่เองใช่นะที่มันอันนี้ อ๋อส่วนนี้ก็คือ Thananyoo ของเราครับ เฮ้ยผมรู้วิธีซ่อนที่แนบเนียนครับไม่มีใครรู้แน่นอนถ้าเกิดใช้วิธีนี้ เป็นวิธีซ่อนที่แบบ เยี่ยมยอด ถ้าเกิดเขามาเช็คนะคือแบบ บอกเลยว่าเขาแบบ แตกแน่นอนครับ ผมเพราะเดี๋ยวเราจะสร้างกับดักครับ <laughs> กับดักกับดักเว้ย เราจะต้องสร้างกับดักครับเพื่อ ที่เราจะได้ทำการอันนี้ครับ เนี่ยคือคนที่ผมจะฆ่าก่อนหน้านี้ แต่ตอนนี้มันฆ่าไม่ค่อยได้แล้วแหละ โอ้โห ชนะ FC ชนะอีกแล้ว FC นี่เขาชอบแบบแอบนะ ใช่ มันเป็นเทคนิคที่ดีนะ แต่ว่าผมว่ามันน่าเบื่อไปหน่อย เย้ ตอนนี้ FC เขาอยากได้เป็นเนี่ยชุดเกราะ กรุ๊ปแอมโม12ครับ ตอนนี้ได้แค่หมวกอยู่ เย้ เพราะฉะนั้นเราก็ จัดการรอต่อ รอไปครับ ฮะ3 ครั้งผมก็ได้แล้วพี่ชนะคืออะไร ฮะ เสียงอะไรวะเนี่ย ไม่รู้ครับ ผมลงมาก่อน ผมเจอ FC แล้ว สิ่งแรกที่ผมจะทำก่อนเลยครับนั่นคือการเปิดทางครับ โอเค ถ้าเกิดเขามาถึงเมื่อไหร่นะ เขาตายแน่นอน เขาไม่น่าจะรอดไปได้ครับ เนาะเนาะ อุ๊ย แต่สเปดี้ กระจอก ปิ้ว ไปเราเจาะกำแพงมันให้ไม่หยุดยั้ง เจ็บนิดเจ็บหน่อยไม่เป็นไร อุ้ยอุ้ย โอเคผมมาตรงกลางได้แล้ว ไปเราไปหานี่กัน เฮ้ย ไม่อยู่ ตกตายอ่ะ ผมว่าไม่น่าใช่เขาไปไหนวะน่ะ เหลือโหชัดเจนได้เวลา เขาตกตายไปละ คนนั้น น่าเศร้าเหลือเกินนะครับแต่ว่าก็ไม่มีทางเลือก ว่าเกิดเขาไม่ตายเราก็ไม่สามารถอยู่ได้ ตอนนี้เราก็พยายามลงไปก่อนครับ ลงไปให้มันลึกกว่าระดับครับ เรียบร้อย เฮ้ย อีกแล้วอีกแล้ว อุ่นๆนิดนึงอุ่นๆนิดนึงไม่หัวร้อน โอ้โหแต่ว่าคู่นี้มันลำบากใจจริงๆ เขาไม่เดินอะไรกันเลย ผมว่าก็ได้เวลาที่สมควรแล้วที่จะต้อง กราบ จากลากันเพราะว่าตอนนี้ก็19 นาทีแล้วโอเคนั้นก็ เดี๋ยวลาครับ ถ้าเกิดชอบคลิปนี้เนี่ยก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์และกดกระดิ่งกิ้งๆวันนี้เนี่ย ผมก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ โอเค บ๊ายบายนะครับ